Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Conan Exiles part นี้ผมก็จะมาทดลองนะฮะ ในการเพาะเลี้ยงสัตว์ด้วยอาหารทุกชนิดเลยนะฮะ อ่า ก็วันนี้ผมก็จะมาลองเป็น sabertooth นะฮะ เพราะว่า sabertooth นี่รู้สึกว่าจะหายากพอสมควรเลย sabertooth แล้วก็อาหารชิ้นแรก อ่า นี่เลย มันอ่านว่าอะไรอ่ะ Above more fish เหรอ ก็ถ้าตามในวิกินะฮะ ก็ไอเทมชิ้นนี้นะครับ หรือว่าเป็นเนื้อชิ้นนี้นะ ก็สามารถ ก็สามารถเพาะเลี้ยงได้นะครับ เฮ้ย มันเน่าไวมากเลยว่ะ งั้นแบ่งไป แบ่งไปแล้วกัน โอเค แล้วก็ sabertooth มาลูกโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเพาะเลี้ยงดูนะฮะว่าไอเทมชิ้นนี้นะฮะ หรือว่าเนื้อชิ้นนี้จะสุ่มได้ระดับบอสหรือเปล่า เอ่อ ห้าชิ้น เอ้ย ห้าชิ้นดิ โอ้โห <laughs> ได้เป็นตัวธรรมดาทั้งหมดเลยนะฮะ ก็เทคออมาก่อน อ่า ลองอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะได้เป็นตัวธรรมดานะครับ ที่ผมดูในวิกินะฮะ ก็จะได้ตัวธรรมดา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ได้ตัวเป็นเกตเตอร์นะฮะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือว่าน้อยมากเลยนะครับ อ่ะ ป๊าบ <laughs> ยังไงก็ไม่ได้วะ <laughs> โอ้โห โอเคไม่เป็นไร งั้นก็จัดใส่กล่องไปก่อนโอเคนะครับ อาหารชิ้นนี้นะ บอกเลยว่าเสียเวลาสุดๆเลย อ่า ต่อไปนะฮะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นเนื้อ เนื้อชิ้นใหญ่ อ่ะ เนื้อใหญ่ เดี๋ยวแบ่งมาก็ได้ โอเค เนื้อใหญ่ ผมจะลองสิบตัวเหมือนเดิมนะครับ โอเค สิบตัวจัดไปปึ๊บ โอ้โห นี่นะฮะ อันนี้ขนาดว่า มีโอกาสได้ตัวธรรมดานะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ได้เป็นตัวเกตเตอร์นะฮะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย นี่นะฮะ โอเค อ่ะ ขอสุ่มอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ โอ้โห รอบนี้ไม่ได้ แปลว่าดวงนะเนี่ย <laughs> นี่นะฮะ เราได้ตัวพิเศษมาแล้วนะฮะ นี่ ก็ ระหว่างสองตัวนี้นะมันต่างกันยังไง เรามาดูที่เลือดก็ได้นะครับ นะฮะ เลือดมาเดิมๆนะ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก นี่คือตัวธรรมดานะครับ ตัวธรรมดาจะมา แปดร้อยห้าสิบห้า <laughs> คือถ้าใครสุ่มได้ระดับเกเทอร์นะฮะ บอกเลยว่าใช้กันยาวๆเลยนะ เพราะว่ามันเลือดเยอะแล้วก็ damage แรงด้วยนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็เก็บใส่กล่องไป ก็ถ้าใครยังสงสัยนะฮะว่าแต่ละตัวนะฮะ เพาะเลี้ยงด้วยกัน กินเนื้ออะไรมั่งก็เข้าไปเปิดในวิกิก็ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกัน มาเป็นเนื้อต่อไปนะครับ เนื้อต่อไปนี่จะเป็นเนื้อแผ่นบางอ่ะ เนี่ย เนื้อแบบนี้ ก็เหมือนเดิมนะครับ สิบตัว เนื้อชนิดนี้นะครับ อ่า เนื้อชนิดนี้นี่ก็ โอกาสได้ตัวธรรมดา เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ได้ตัวระดับเกเทอร์นะฮะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่า ก็ ลองดูแล้วกันนะฮะ <laughs> ธรรมดาหมดเลยนะครับ อ่า ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ห้าตัว ปั๊บ โอ้โห นี่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็มีโอกาสได้อยู่นะเนี่ย ได้มาสองตัวแล้วนะ โอเค เดี๋ยวขอเก็บไว้ในตู้เย็น <laughs> ได้มาสองตัวแล้วครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็มีโอกาสได้นะครับ อ่า แจ่มเลย โอเค เรามาเนื้อต่อไปกันเลยแล้วกัน ยาวๆกันเลยนะฮะ นี่ผมก็จะมาทดลอง คร่าวๆแล้วกัน อ่า ต่อไปก็เป็นเนื้อชิ้นเล็กนะฮะ เนื้อชิ้นเล็กนี่ได้จาก สัตว์ทั่วไปเลยนะฮะ ที่เราแล่เนื้อสัตว์ทั่วไปได้เลย อ่า มา เฮ้ย เดี๋ยวค่อยใส่ดิ เดี๋ยวค่อยใส่แล้วก่อน เดี๋ยวใส่ ใส่เสือไปก่อนแล้วก็ ปึ๊บ อือหือ ก็เนื้อเล็กชนิดนี้นะครับ ก็มีโอกาสได้ตัวตัวธรรมดานะฮะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แล้วก็มีโอกาสได้ตัวเกตเทอร์นะฮะ สามเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ถือว่าน้อยมาก ถ้าใครจับ จับลูก เซเวอร์ดูสมาแล้ว จึงใช้เนื้อธรรมดาอยู่ผมว่าไม่คุ้มเลยนะฮะ นี่นะฮะ โอ้โห <laughs> โอเค เนื้อต่อไปที่ดูในวิกินะฮะ ก็จะเป็นไม่ใช่เนื้อดิ <laughs> เป็นนิ้วนะ อ่า เป็นนิ้วมนุษย์นั่นเอง ก็นิ้วมือนะฮะ ก็ได้จากการนะฮะแล่มนุษย์ด้วยกันเองนี่นะฮะ โอ้โห โคตรโหด ไป ลองดูดิ โอ้ย ปึ๊บ อ่าฮะ เนื้อมนุษย์นะฮะ เนื้อมนุษย์นะฮะ มีโอกาสได้ตัวธรรมดานะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ได้เป็นตัว Gather นะ หรือตัวพิเศษนะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโชคดีนะเนี่ย เฮ้ย ทำไมเล่นจริงๆไม่ได้อย่างนี้บ้างวะ <laughs> ทำไมทดลองแล้วมันได้วะ ลองอีกรอบนึงนะฮะ โดยการใช้นิ้วมนุษย์นะฮะ นิ้วคน ป้าบ เฮ้ย อยู่ที่ดวงแล้วเนี่ย ไม่แน่ใจนะ <laughs> ถือว่าได้สองตัวนะ ตัวพิเศษ อ่า โชคดีไว้เฮ้ย โอเค เนื้อมนุษย์ใช้ได้อยู่ นะคลิปออกไปเลยกัน เอาเนื้อมา อ่า ต่อไปนะฮะ ต่อไปที่ตามวิกินะฮะ เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะเป็น เนื้อราว อ่า อ๋อ นี่ไง ก็จะเป็น เนื้อน่อง อ่า ผมเรียกว่าเนื้อน่องแล้วกัน โอเค เราก็ใส่เนื้อน่องไป ปั๊บ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิ เราต้องใส่ตัวธรรมดาไปก่อน เอ้ย ใส่ตัวลูกไปก่อน แล้วก็ ใส่ ไอ้ โอ๊ย ได้สองตัวเลยนะครับ เพราะว่า เนื้อชิ้นนี้นะฮะ มีโอกาสได้ตัวธรรมดา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ได้ตัว Gather นะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย โอ้โห เนื้อนี้ส่วนมากนะครับ ก็จะได้จากการแล่เนื้อหมูป่านะฮะ ส่วนมากนะที่ผมได้นะฮะ ก็จะได้จากหมูป่า โอเค ขออีกรอบแล้วกันนะฮะ เอาให้ชัวร์ ป้าบ แล้วก็ดึงออก เออ ง่ายๆกว่า เฮ้ย จริงเว้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือแบบ ตัวพิเศษมาสองตัวเลย เฮ้ย จำไว้ จำไว้ <laughs> จำไว้ จำไว้ น่าจะคุ้มกว่านิ้วมือ อ่ะ โอเคฮะ เนื้อต่อไปนะฮะ ก็จะเป็นเนื้อแผ่นใหญ่นี่เลย อ่ะ ก็ได้จากการแล่นะฮะ สัตว์ใหญ่ๆนะฮะ อ่ะ ก็มีโอกาสได้หลายตัวอยู่เหมือนกัน ป๊าบ ปึ๊บ โอ้โห อยากจะบอกว่าเนื้อใหญ่นี่นะฮะ มีโอกาสได้ตัวธรรมดานะฮะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ตัวพิเศษ Gather นะฮะ ห้าเปอร์เซ็นต์ น้อยว่ะ สู้เนื้อน่องเราไม่ได้นะฮะ ปึ๊บ โอ้โห จบเลย พอเก็บไว้กินดีกว่านะ หรือว่าเก็บไว้ใส่ถาดอาหารให้สัตว์เลี้ยงนะฮะ อ่า โอเค โอเคครับ ก็อาหารนะฮะ อาหารหมวดถัดไปก็จะเป็นอาหารปรุงสุกนะฮะ อ่า เราก็จะมาปรุงในโอเว่นนะฮะ ก็จะใช้ส่วนผสมนะของชีสบูมนะฮะ อ่า ก็ มีโอกาสได้จากการแล่เนื้อใน dungeon dungeon ของหมาป่ามั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะอยู่แถวๆเนี้ย อ่า ก็ จะเป็นอาหารพวกนะฮะ ชีสไป ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะ นะฮะ ก็จะเป็นอาหารตระกูลนี้ทั้งหมดเลย นี่นะฮะ ก็จะใช้ดอกไม้ในการปรุง โอเค ก็ นี่ครับ เนื้อที่ผมดูตามวิกิมานะฮะ ก็จะเป็นเนื้อ อ่า คอรับเหรอฮะ เนื้อคอรับ น่าจะใช่นะ เนื้อคอรับได้เป็นเนื้อที่ติดเชื้อหรือเปล่า อ่ะ เนื้อคอรับ เนื้อคอรับนี่จะ คล้ายๆกับเกมอาร์คเลยวะ <laughs> คอรับเหรอ อ่า C O R R นะฮะ อ่า เนื้อคอรับนะฮะ ก็เนื้อคอรับก็จะใช้เป็น above เนื้อ above ก็ นี่เลยเนื้อ above นี่นะฮะ ก็ เป็นเนื้อเริ่มต้นที่เราได้ทำการนะฮะ เพาะเลี้ยงนะฮะ อ่า เราใช้ในการ เอามาปรุงนะฮะ น่าจะมีโอกาสได้เยอะกว่านั่นเอง เอ่อ ก็เนื้อชิ้นนี้นะฮะ เนื้อคอรับนะฮะ ก็ มีโอกาสได้ระดับ บอสนะครับ ทั้งหมด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็ได้เป็นมีโอกาสได้ตัวธรรมดา แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็ยัดใส่ไปเลย โอ้โห <laughs> นี่ขนาด สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ย ลองทีดิ เฮ้ย ไม่ได้จริงดิ <laughs> สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่มันน้อยมากเลยเหรอ บ้าน่ะ โอเค ผมก็จะลองยาวๆเลยนะฮะ ตามวิกิเลยนะครับ อ่า เพราะว่า เพราะว่าผม เตรียมเนื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง เนื้อต่อไปในวิกิมันเป็นเนื้อลาว เนื้อลาวตรงไหนวะ ไม่ใช่อันนี้ น่า โอเคครับ เป็นเนื้ออันนี้นะครับ อ่า เออ เดี๋ยวนะ เราไปดูก่อนว่าเนื้ออันนี้มันปรุงด้วยอะไร อาร์ อี ดับเบิลยู อ๋อ เป็นเนื้อใหญ่นะครับ อ่า ปรุงด้วยเนื้อใหญ่ จัดไป ป้าบ แล้วก็ดึงออก เฮ้ย <laughs> ใช่เหรอเนี่ย นี่คือมีโอกาสได้ระดับตัว Getter นะฮะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะเนี่ย ตัวธรรมดา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ก็ถือว่าไม่เร็วนะ ได้สามตัว แต่ว่าห้าตัวแรกคือไม่ได้เลย โอ้โห คือยังสู้เนื้อน่องไม่ได้อ่ะ โอเค อ่ะ เนื้อต่อไปเลยกัน เนื้อต่อไปก็จะเป็น perfect เนื้อ perfect cut เหรอ perfect cut อะไรวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่า นี่แหละฮะ อ๋อ เนี่ย ก็จะเป็นเนื้อสไลด์ โอ้ ก็ทำไม่ยากเท่าไหร่ ก็เนื้อ perfect cut นี่ก็จะมีโอกาสได้ตัวพิเศษนะฮะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แล้วก็มีโอกาสได้ตัวธรรมดานะครับ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ปาบ ปึก ฮึบ เฮ้ย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาว่ะ โอเคอยู่นะ อ่า อ่า ลองอีกรอบนึง เฮ้ย สองตัวเลย ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ อ่า เข้าตู้ โอเค ยัดตู้ไปก่อนนะฮะ โอเคครับ เนื้อต่อไปนะฮะ ก็จะเป็นลาวสลินจี้ ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะ <laughs> ลาว ใช่ปะเนี่ย เออ มันอ่านว่าอะไรกันแน่ เอาช่างมัน โอเค ไป เอาไปลอง เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเนื้อนี้มันทำยังไง เนื้อนี้ก็จะเป็นเนื้อเล็กนะฮะ อ่า ปรุงด้วยเนื้อเล็กกับดอกไม้ ก็มีโอกาสได้ ตัวธรรมดานะครับ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ได้ตัวพิเศษนะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ปาบ ปึก เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้สักตัวเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย ฮึบ ฮึบ เฮ้ย ได้มาตัวหนึ่ง <laughs> ก็ว่าไม่คุ้มนะฮะ เพราะว่าดอกไม้นี่ก็เอาเรื่องแล้วนะ ว่าต้องไปลงดัน โอ้โห ถ้าใครจะเลี้ยงสัตว์นี่แบบต้องทำอาหารดีๆไปเลยนะฮะ อื้อหือ โอเค ต่อไปก็จะเป็นเนื้อที่ปรุงด้วยนะฮะ นิ้วมือคน อ่ะ <laughs> ไม่ต้องพูดเยอะละ <laughs> นิ้วมือคน อ่า นี่เลย ปุ๊บ โอ้ยได้มาหนึ่งตัวนะฮะ อ่า ปรุงด้วยนิ้วคนนี่ก็โอ้โหอยู่นะ เพราะว่านะครับ มีโอกาสได้ตัวพิเศษนะฮะ ตัว Gather นะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่า แล้วก็มีโอกาสได้ตัวธรรมดา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ โอ้ย เสียงหาย <laughs> โอเค อีกรอบนึง เฮ้ย สองตัวเลย เฮ้ย ถือว่าไม่เร็วนะเนี่ย เนื้อคน <laughs> นิ้วคน เอามาปรุง เนื้อคิตตี้ก็ นี่นะครับ ก็จะใช้เป็นเนื้อน่องนะฮะ อ่า ในการปรุงกับดอกไม้ ปุ๊บ เฮ้ย ได้มาตัวหนึ่งเว้ย เฮ้ย ก็เนื้อนี่นะฮะ ก็จะมีโอกาสได้ตัวธรรมดา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็มีโอกาสได้ตัว Gather นะฮะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โอ้โห ถือว่าเยอะเลยนะฮะ ได้เป็น น่าจะเป็น สูตรอาหาร ที่น่าจะเพิ่มได้เยอะที่สุดละ นี่นะฮะ โอ้โห ได้สองรอบเลย แต่ว่าได้รอบละตัว ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะฮะ อ่ะ ก็ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อ เนี่ยเหมือนนี้ อันสุดท้าย ลาว ซู เออ ช่างมัน <laughs> ไม่สับมันอ่านยากจังวะ โอเค อ่า เนื้อนี้ก็ น่าจะปรุงด้วย เดี๋ยวนะ อาร์ เอ ดับเบิลยู ไม่ใช่ อ่า เนี่ยนะฮะ เนื้อนี้ก็จะปรุงด้วยเนื้อแผ่นใหญ่ อ่ะ ก็ ไปลองดูดิว่า เราจะได้ระดับตัวพิเศษหรือเปล่า ก็เนื้อนี่นะฮะ จะได้เป็นตัวธรรมดา แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็มีโอกาสได้ ระดับบอสนะฮะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ ปั๊บ ดึงออก ปั๊บ เฮ้ย ไอ้เหี้ย มี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยิงปะเนี่ย ได้ระดับบอสมาสี่ตัวเลยนะ เอาไม่เชื่อเว้ย ลองอีกรอบนึง อาจจะเป็นที่จังหวะหรือเป็นที่ดวงก็ได้นะ เอาปุ๊บปุ๊บ ปั๊บ อ้าวไอ้เหี้ย รอบสองนะไม่ได้ เฮ้ย ถือว่ารอบเดียวนี่คือแบบผ่านเลยนะเนี่ย สี่ตัว นี่ขนาดว่ามีโอกาสได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ย ตัว Gather เฮ้ย โอ ยู เดี๋ยวเรามาลองเช็คดูนะว่าเราได้ ระดับบอสกี่ตัว โอเคครับ ก็สัตว์ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวของเรานะฮะ บอกเลยว่า <laughs> ก็ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าอาหารบางอย่างก็เปอร์เซ็นต์ในการได้ระดับ Gather นะฮะ น้อยมาก อ่า ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวเนี่ย เราได้ระดับบอสมาประมาณ ยี่สิบห้า ตัวนะฮะ อ่า รวมตัวข้างนอกหนึ่งตัว ก็เราได้ระดับ Gather นะฮะ ระดับบอสมา ยี่สิบห้า ตัว เพาะพันธุ์นะฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัว หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวเลยนะ <laughs> ต้องเล่นยังไงวะเนี่ย ถ้าเล่นในเซิร์ฟเนี่ย หรือว่าต้องซื้อแอดมิน หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัว โอเค ก็ ถือว่าได้เรียนรู้หลายๆอย่างเลยเกี่ยวกับอาหารนะฮะ บางทีก็ไม่ได้อยู่ที่อาหารอย่างเดียวนะ อยู่ที่ดวงเราด้วยนะว่าเราจะมีโอกาสสุ่มได้ระดับ Gather หรือเปล่านะฮะ ก็ระดับบอสนั่นเอง อ่า เอาเป็นว่า part นี้นะ ผมก็ขอทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะกันนะฮะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฮะ ช่วยกันนะ ฝากกดไลค์นะ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ อ่า ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะ ก็กดติดตามเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของทางช่องเราด้วยนั่นเอง อ่า โอเคครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ